ด้วยเจตนารมณ์ในการนำความจริงตามธรรมชาติมาเป็นแนวทางในการบำบัดโรค และด้วยแรงบันดาลใจจากที่เคยเป็นผู้ป่วยโรคเมตาบอลิกซินโดรม นายแพทย์บุญชัย อิสราพิสิทธิ์ ผู้ซึ่งทดลองและพิสูจน์ด้วยตนเอง จนประสบความสำเร็จในการปฏิรูปกายและจิต พิชิตโรคร้ายโดยไม่ใช้ยา ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม นายแพทย์บุญชัย อิสราพิสิทธิ์ จึงได้ก่อตั้งสถานพยาบาลผู้ป่วยเรื้อรัง WELLNESS CARE
ผมมีข่าวดีสำหรับคนคนอ้วน
โดยเปิดเป็นค่ายบำบัดโรคให้กับผู้ป่วยเบาหวาน ความดันโลหิตสูง ระดับไขมันในเลือดผิดปกติ และโรคอ้วน โดยใช้วิธีธรรมชาติบำบัด
ผักเนี่ยเขาบอกว่าให้ล้างน้ำเปล่าทิ้งซะก่อนเลย อย่าไปเสียดายน้ำแช่ไว้ สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีไอ้คราบที่มันเป็นขาวๆอ่ะคราบที่เขาฉีดยามันออกมาเลย
หันขวา หนึ่ง สอง สาม หยุด
ซึ่งก็ได้รับความไว้วางใจจากองค์กรและหน่วยงานต่างๆ ทั้งภาครัฐและเอกชน ส่งพนักงานเข้ามารับการฝึกอบรม อาทิ ธนาคารออมสิน และบริษัทการบินไทยจำกัดมหาชน
คุณหมอให้พลังให้ความคิดแล้วก็ใช้จิตวิทยา ให้เราเชื่อมั่นในตัวเอง เชื่อมั่นในการรักษา เราสามารถที่จะแก้ไขพฤติกรรมเราได้ แก้ไขอย่างจริง ๆ แล้วก็แก้ไขได้ตลอดไปไม่เรากลับมาเป็นเบาหวานอีก คือได้ทั้งแก้เบาหวานด้วย แล้วก็ได้แก้ปัญหาเรื่องโรคอ้วนด้วย
เนื่องจากว่าบริษัทที่ทำงานอยู่ได้มีนโยบายที่จะปรับบุคลิกภาพของพนักงานในบริษัทนะครับ ในฝ่ายที่จะต้องพบปะกับ กับลูกค้า สิ่งที่ได้รับเลยนะครับ ก็คือวิธีการใช้ชีวิตนะครับ ให้เป็นไปอย่างเป็นธรรมชาติที่สุดนะครับ จากปกติที่ใช้ชีวิตนะครับ ในแต่ละวันก็อยากรับประทานอะไรก็ทานเข้าไป ก็มาที่นี่เราก็จะได้รู้นะครับ ว่าอะไรคือสิ่งที่เราควรจะทาน เราควรใช้ชีวิตอย่างไรเพื่อดำรงให้ ให้สุขภาพเราอะฮะดีที่สุดในวิธีของธรรมชาตินะครับ
ตลอดการใช้ชีวิต ห้า วันในค่ายบำบัด ท่านจะได้รับการประเมินสุขภาพด้วยการตรวจร่างกาย และตรวจเลือด เพื่อให้ทราบถึงภาวะเมตาบอลิกซินโดรมว่าเป็นอย่างไร ท่านจะได้รับฟังแนวคิดและวิธีปฏิบัติในการรักษาโรคด้วยวิธีธรรมชาติจากแพทย์ผู้เชี่ยวชาญ พร้อมเอกสารประกอบการบรรยาย รวมทั้งการสาธิตการทำอาหารเพื่อสุขภาพ การทำน้ำสลัด น้ำผักผลไม้ปั่น และการทำน้ำคลอโรฟิลล์เพื่อใช้ในการล้างพิษอีกด้วย รวมถึงคำแนะนำการออกกำลังกายที่ถูกต้อง และหลักในการดำเนินชีวิตตามกฎธรรมชาติ ห้ามห้า ต้องห้า เพื่อปลอดจากโรคร้ายทั้งปวง
ผู้ป่วยที่เป็นโรคเบาหวานหรือว่ากำลังรักษาโรคเบาหวานอยู่เนี่ย ถ้าได้มีโอกาสมาศึกษาหรือมาเรียนรู้หรือมาเข้าค่ายนะครับผมเชื่อว่าทุกคนคงต้องเป็นอย่างผมเพราะว่าผมเองเนี่ยก็ได้เห็นชัดเพราะว่าเราเองมีความรู้สึกต่อต้านมาตั้งแต่ต้นพอมา มาดูแล้วมาเรื่องจริงมาจากได้การศึกษาแล้วมันมันเห็นชัดกว่าการทานยามากมายเลยจริงๆปฏิบัติตัวให้ถูกวิธีด้วยการรับทานอาหารที่ถูกต้องเป็นประโยชน์ต่อร่างกายต่างๆมันรักษาโรคเบาหวานได้ด้วยแล้วก็จะทำให้ระบบต่างๆของร่างกายนี่ดีขึ้นด้วย
การมาเข้าค่ายเนี่ยพี่ก็คิดว่าเป็นจุดเริ่มต้นจุดหนึ่ง ที่มันจะมีคำตอบในในข้ออ้างที่ที่ที่พวกเราหามาให้ตัวเองอย่างเช่นไม่มีเวลาอย่างเช่นแบบ ไม่ว่างหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะการมาเข้าค่ายพี่ว่าเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีนะคะถ้าหากว่าทุกคนที่สนใจสุขภาพอะค่ะก็อยากจะให้ลองมาเข้าค่ายตรงนี้ดูมันจะปรับตั้งแต่ความคิดพฤติกรรมซึ่งตรงนี้ทุกอย่างเนี่ยมันมันสามารถเอาไปใช้ได้ในชีวิตจริงอะค่ะ
ดิฉันก็ไม่เคยคิดเลยว่าเออ มันจะมีผักผลไม้ที่จะบำบัดตัวเราเนี่ย ให้ความดันเลือดเนี่ยลดลงได้โดยที่เราไม่ต้องใช้ยาอย่างตัวดิฉันเองนะคะ อาจจะมี บี เอ็ม ไอ ที่เกินไปดิฉันมาได้ได้สองวันน้ำหนักลดลงไปหนึ่งกิโลก็รู้สึกว่ามันมหัศจรรย์เป็นไปได้เหรอแล้วก็ดีใจที่ได้โอกาสมาที่นี่ยอมรับว่ามหัศจรรย์แล้วก็ชอบค่ะ
หวังเป็นอย่างยิ่งว่ากิจกรรมต่างๆเหล่านี้จะเป็นแนวทางในการบำบัดโรคได้ด้วยตนเอง และสามารถนำไปใช้ในการดำเนินชีวิตประจำวันได้เป็นอย่างดี เพื่อสุขภาพที่ดีของตัวท่านเอง และห่างไกลจากโรคร้ายตลอดไป